ส่วนกลางและภูมิภาค 104 คลื่นความถี่ อยู่ที่ไหนก็รับฟัง รับชมได้ หรือคลิปเด่นประเด็นร้อนจาก YouTube ในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์กว่า100 Channel รวมทุกคอนเทนต์คุณภาพและเหตุการณ์สำคัญเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พฤติกรรมผู้บริโภคสื่อยุคใหม่
สันการเลือกตั้งน่าจะมีสีสันฉูดฉาด
และเป็นศูนย์กลางข้อมูลข่าวสารภาครัฐด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่นี่เว็บแอปพลิเคชัน PRD OTT Platform
ช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย ขายของก็ไม่มีคนซื้อเลย ทุนก็หายกำไรก็หด เฮ้ย รับจ้างเปิดบัญชีม้า มีค่าตอบแทนตั้ง10,000 บาทแน่ เดี๋ยวจะลองทักไปดูสิ
ทำอะไรลูกหมูก้มหน้าก้มตาดูอะไรใหญ่เลย
นี่ไง เรากำลังหารายได้เสริมเนี่ย มีคนรับจ้างให้เปิดบัญชี ได้เงิน ตอบแทนตั้ง10,000 บาทเนี่ย
ฮะอะไรนะเปิดบัญชีหยุดก่อนเลยนะมันอันตรายมากเลยนะ ไปดูกันว่ามันอันตรายยังไงกันครับ
มิจฉาชีพจะใช้กลลวงเพื่อให้คนมาเปิดบัญชีม้าเพื่อกระทำความผิด ความผิดที่เกี่ยวกับการฉ้อโกง การพนัน ยาเสพติด และความผิดอื่น ๆ โดยใช้การโอนเงินส่งต่อกันเป็นทอด ๆ จากอีกหนึ่งบัญชีสู่อีกหนึ่งบัญชี อาจมีการส่งต่อมากกว่า 4-5 บัญชี เพื่อป้องกันตัวเองจากการตรวจสอบของตำรวจ หรือการถูกอายัดเงิน เมื่อบัญชีนั้นถูกตรวจสอบเจ้าของบัญชีม้าหรือเบอร์ม้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอ๊ะ ก่อนเชื่อ
รู้ทันสื่อ
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันช่วงฝ่าวิกฤตน้ำท่วมค่ะ พบกับดิฉันสุภาวดีเนียมทองนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ โดยสามารถรับชมผ่านทีวีดิจิตอลหมายเลข 11 หรือที่ Facebook นะคะเพจ Live NBT ภาคกลางค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ มีการพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำอย่างไรค่ะ โดยเราจะร่วมพูดคุยกับคุณรัฐพัฒสรวงสมพงศ์นะคะ หัวหน้าฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการปภ.สิงห์บุรีค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ อยากเรียนถามว่าวันนี้ค่ะเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะวันที่ 29 กันยานะคะมีการระบายน้ำอยู่ที่ 1,899 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะซึ่งก็ยังคงระบายน้ำเท่ากับเมื่อวานอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าขณะนี้เอง
แล้วก็
เชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถือว่าปริมาณน้ำการระบายค่อนข้างสูงใช่ไหมคะขณะนี้
ก็จริงๆแล้วก็ สิงห์บุรีนะคะก็จะเข้า กระทบพื้นที่นะคะก็คือ เมื่อตอนการระบายน้ำที่ 1,848 ค่ะแต่
ค่ะ
1,899 เนี่ยก็ยังถือว่ายัง พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ แล้วมีแนวโน้มจะมีการระบายน้ำเพิ่มมากน้อยแค่ไหนคะ
ซึ่งขณะนี้นะคะจากที่ได้ประสานกับทางชลประทานนะคะก็น่าจะยังทรงอยู่ที่ 1,899 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก่อนนะคะซึ่งช่วงนี้ก็น่าจะยังไม่ขยับเพิ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วจังหวัดสิงห์บุรีเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ หลังที่เขื่อนเจ้าพระยามีการปรับการระบายน้ำเพิ่มขึ้น สถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มี บ้านเรือนประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะมีในส่วนของหมู่ 1และก็หมู่ 2ตำบลชีน้ำลายค่ะประมาณ
ค่ะ
3 ถึง 4 หลังคาเรือนแค่นั้นเองค่ะซึ่งบ้านที่ได้รับผลกระทบอันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่อยู่นอกคันกั้นน้ำค่ะก็คือเป็นบ้านที่สร้างอยู่ริมแม่น้ำเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่สามารถที่จะป้องกันได้ต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ปริมาณน้ำตอนนี้สูงมากน้อยแค่ไหนคะ
ไม่สูงค่ะถ้าเดินลงไปก็จะประมาณสัก5 เซนไม่ประมาณ5 เซนถึง10 เซนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ยังไม่สูงมากนะคะ
ระดับน้ำยังไม่สูงมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากเรียนถามถึงเส้นทางการระบายน้ำที่จะมาถึงจังหวัดสิงห์บุรีอะค่ะ เขามีเส้นทางการระบายน้ำที่มาถึงพื้นที่อย่างไรบ้างอะคะ
อ๋อค่ะก็คือว่าในเรื่องของการระบายน้ำนะคะจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยจะต้องดูการระบายน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทเป็นหลักเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะคะจากการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยที่การระบาย 1,848 ค่ะซึ่งการระบาย 1,848 เนี่ยมันเริ่มระบายตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 กันยาค่ะ
ค่ะ แล้วเขาเส้นทางของการเดินทางทางน้ำนี่จะมาทางเส้นทางไหนบ้างคะที่จะถึงสิงห์บุรีอะค่ะ
ค่ะก็จะมาจาก ที่ จากแม่น้ำปิงนะคะแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมนะคะที่จากทางภาคเหนือลงมานะคะแล้วก็มารวมกันที่นครสวรรค์ใช่ไหมคะแล้วก็มาสู่เส้นทางก็คือเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยก็จะลงแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะซึ่งสิงห์บุรีเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะคะในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยรวมกันทั้งหมด3อำเภอนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คืออำเภออินบุรีจะได้รับผลกระทบเป็นที่แรกนะคะแล้วก็ต่อมาก็คืออำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะแล้วก็ตามด้วยอำเภอพรหมบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ แล้วขณะนี้เองคาดการณ์ว่าน้ำจะมาถึงพื้นที่สิงห์บุรีอะค่ะเต็มมวลน้ำในพื้นที่ประมาณวันที่เท่าไหร่คะ ก็คือตอนนี้เริ่มเข้ามา
ค่ะก็คือว่า จ้ะตอนนี้ยัง 1,899 อยู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมวลน้ำเนี่ยก็น่าจะทยอยมานะคะทยอยมาก็จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยก็ น่าจะรับ สถานการณ์ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของน้ำเอ่อล้นตลิ่งซึ่งเราเนี่ยจะได้ประกาศ
อืม
เตือนนะคะแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนเนี่ยอยู่ตลอดเวลาค่ะในเรื่องของการระบายน้ำอะค่ะเพราะว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสิงห์บุรีเองเนี่ยก็แจ้งเตือนการระบายน้ำเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ระบายน้ำที่500นะคะ 500ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราก็จะทยอยแจ้งเตือนตลอดค่ะซึ่งตอนนี้ในเรื่องของการระบายน้ำนะคะเราแจ้งเตือนไปทั้งสิ้นเนี่ยทั้งหมด9ฉบับแล้วค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะก็
ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทราบนะคะ
ค่ะ ค่ะหัวหน้าคะนอกจากการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนแล้วมีการเตรียมพร้อมรับมือด้านอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
โอ้ในการเตรียมพร้อมรับมือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการขนย้ายข้าวของของประชาชนนะคะเราก็จะได้รับการช่วยเหลือจากกำลังทหารค่ะเราจะมีกำลังทหารอยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งเป็นทหารจาก กองพลทหารปืนใหญ่ลพบุรีค่ะเขาก็จะมีหน่วยที่ประจำนะคะอยู่ในอำเภออินอำเภอเมืองทุกอำเภอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เริ่มจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเมื่อวันเสาร์ที่28กันยาเนี่ยก็ได้มีกำลังทหารนะคะเข้ามาช่วยกันขนย้ายข้าวของประชาชนนะคะในเขตของตำบลชีน้ำลายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ จะมีกำลังทหารเนี่ยช่วยในส่วนของในเรื่องของการก่อกระสอบทรายอะไรอย่างเงี้ยตลอดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการวางแผนเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกลต่างๆที่จะช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเราก็มีระบบ CIMS นะคะซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยจะมีข้อมูลในเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรกลเนี่ยอยู่ในมือนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกแห่งเลยค่ะเราสามารถที่จะเรียกดูแล้วก็สามารถที่จะระดมพวกเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
อืมค่ะ หัวหน้าคะแล้วเรื่องของอุปกรณ์สูบน้ำอย่างนี้เรามีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ในเรื่องของอุปกรณ์สูบน้ำนะคะเครื่องมือเครื่องสูบน้ำเนี่ยในหน่วยของงานของเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นทางชลประทานนะคะทางโยธาเองนะคะแล้วก็ทางสำนักงานปภ.เนี่ย ซึ่งในส่วนของสำนักงานปภ.เองนะคะถ้าในเรื่องของเครื่องสูบน้ำเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลนะคะใน สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีการร้องขอนะคะในมีการร้องขอเนี่ยก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะร้องขอข้อมูลเครื่องจักรกลมาเนี่ยโดยผ่านอำเภอนะคะแล้วอำเภอเนี่ยก็จะขอผ่านจังหวัดนะคะซึ่งจังหวัดเนี่ยโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเนี่ยก็จะร้องขอรับการสนับสนุนนะคะจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่รับผิดชอบนะคะ
อืมค่ะก็ตอนนี้เรื่องของเจ้าหน้าที่เองก็จะมีฝ่ายทหารรวมถึงเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอและจังหวัด
ค่ะ
ที่จะเตรียมพร้อมในการรับมือสถานการณ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วกรณีที่เกิดน้ำในพื้นที่อะนะคะน้ำท่วมในพื้นที่อะเรามีแผนสำรองหรือแผนตั้งรับยังไงบ้างที่จะมีการระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดคะ
อ๋อค่ะก็เรามีแผนนะคะอย่างยกอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังก่อนเนาะ
ค่ะ
อย่างเมื่อตอนปี64ใช่ไหมคะเมื่อตอนปี64เนี่ยที่เขื่อนพนังนะคะพนังกั้นน้ำวัดปราสาทเขตเทศบาลอินบุรีเนี่ยพังลงมานะคะมีมวลน้ำนะคะไหลเข้ามาในพื้นที่เศรษฐกิจเยอะมากนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ทางหัวหน้าสำนักงานปภ.เนี่ยก็ได้ระดมนะคะระดมเครื่องสูบน้ำนะคะจากศูนย์เขตนะคะศูนย์เขตชัยนาทนะคะแล้วก็ศูนย์เขตใกล้เคียงเนี่ยนะคะระดมเข้ามาเนี่ยติดตั้งนะคะแล้วก็สูบน้ำนะคะซึ่งจากเหตุการณ์เมื่อตอนปี64นะคะสามารถที่จะสูบน้ำในพื้นที่ออกนะคะโดยใช้เวลาเพียงแค่3วันนะคะ
ค่ะ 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 3วันเท่านั้นค่ะปีนี้คาดว่าน้ำจะเท่าปี64ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ โอ้ปีนี้นะคะคาดว่าน่าจะไม่เท่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะคาดว่าน่าปีนี้ถ้าได้รับผลกระทบน่าจะเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ในสิงห์บุรีเองมีพื้นที่ที่จะต้องมีการป้องกันเป็นพิเศษไหมคะไม่ให้น้ำเข้าไป ท่วมในพื้นที่อะค่ะ
อ๋อค่ะก็จะมีในส่วนของเขตเศรษฐกิจนะคะก็คือเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะทางเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะคะก็ได้วางแนวกระสอบทรายนะคะบริเวณใต้สะพานบางระจันนะคะเพื่อไม่ให้น้ำที่เอ่อล้นนะคะจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเทศบาลเมืองสิงห์บุรีเองเนี่ยเขาก็จะสามารถป้องกันนะคะป้องกันเขตเศรษฐกิจตรงนี้ไว้ได้ทุกปีนะคะที่ผ่านมาแม้กระทั่งเมื่อปี
อืม
65 นะคะที่ระบายน้ำค่อนข้างเยอะเนี่ยทางเทศบาลเมืองสิงห์บุรีเองเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันในเขตเศรษฐกิจไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ได้ค่ะ
อืมค่ะตอนนี้เองก็มีการประชุมแล้วก็เตรียมความพร้อมตั้งรับกับสถานการณ์ไว้ ครบแล้วก็เต็มที่แล้วมีความพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ พูดถึง การ เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนไปบ้างแล้วนะคะในส่วนของประชาชนเรามีพื้นที่ที่จะอพยพประชาชนไหมคะ ในส่วนที่อาจจะมีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
มีค่ะเรามีในเรื่องของศูนย์พักพิงข้อมูลศูนย์พักพิงเนี่ยของแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็ของแต่ละอำเภอเนี่ยหมดแล้วค่ะแล้วก็ในข้อมูลศูนย์พักพิงตรงนี้นะคะก็มีประจำไว้แต่ละ
ค่ะ อืม
อำเภอแล้วค่ะ
อืมค่ะ
แต่ส่วนมากนะคะแต่ส่วนมากประชาชนที่อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะก็คือว่า
ค่ะ
ก็ยังอาศัยอยู่ชั้นสองได้อะค่ะก็จะยังไม่ออกมานะคะ
อืม อืม ในเรื่องนี้เองถ้าประชาชนยังไม่ออกจากพื้นที่ กรณีเกิดสถานการณ์น้ำท่วมบ้านเรือนมีแผนในการช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะดูแลนะคะดูแลก็คือถ้าเกิดว่าประชาชนยังไม่ออกมานะคะก็มีการส่งค่ะมีการส่งอาหารมีการนำอาหารเข้าไปแจกจ่ายนะคะรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขนะคะก็จะมียามีเวชภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าไปให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือนนะคะมีการส่งอสมนะคะเข้าไปดูผู้ป่วยนะคะที่มีโรคประจำตัวนะคะอย่างเช่นพวกโรคเบาหวานโรคความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของกลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเราก็จะมีอสมนะคะเข้าไปดูแลแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายนะคะซึ่งตรงนี้นะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของกลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็กลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยออกมายังพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งในกลุ่มเปราะบางเองเนี่ย การเคลื่อนย้ายเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้ตอนนี้เราก็ท่านผู้ว่าก็ได้เตรียมแล้วก็สั่งการให้มีการเตรียมพร้อมตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อย่างเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคะอย่างเมื่อวันเสาร์ที่เริ่มเกิด
ค่ะ
เหตุนะคะที่ว่ามีน้ำเข้าเล็กน้อยนะคะเมื่อวันเสาร์เนี่ยทาง
อ๋อ
จังหวัดนะคะก็ได้ลงไปดูนะคะว่ามีผู้ว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงไหมมีอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ามีกลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยก็จะได้รีบช่วยกันเคลื่อนย้ายเลยค่ะแต่พอดีตอนช่วงที่ลงพื้นที่ไปไม่มีนะคะไม่มีกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะกรณีที่ประชาชนนะคะที่เป็นกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุหรือคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ออกช่วงน้ำท่วมแล้วเกิด อุบัติเหตุหรือต้องการขอความช่วยเหลือสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะคะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีอสมนะคะแล้วก็ในส่วนของแผนผังนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะที่อยู่ในแผนเผชิญเหตุเนี่ยก็จะมีไว้ให้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
อืม อืม อืม
ทุกแห่งเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากบางทีนะคะก็จะติดต่อผ่านทางผู้นำชุมชนค่ะทางผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทางฝ่ายปกครองพวกนี้เขาก็จะลงไปดูแล
ค่ะ
คนในชุมชนตลอดเลยค่ะ
อืมค่ะ นอกจากนี้เองได้เน้นย้ำ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็การรับมือกับสถานการณ์น้ำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็มีการเตรียมการนะคะคือในพื้นที่ไหนเนี่ยที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมีน้ำเข้าเนี่ยเขาก็ถ้าตรงจุดไหนยังไม่มีเขื่อนป้องกันน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ทำคันดินค่ะทำคันดินซึ่ง
ค่ะ
เป็นการทำคันดินป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าเนี่ยตรงจุดเสี่ยงที่ยังไม่มีเขื่อนเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่แนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้ทำคันดินครบ ต้องบอกว่าเกือบครบทุกที่แล้วนะคะเพื่อป้องกันน้ำเข้าพื้นที่นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็น ภาครัฐนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ป้องกันในภาคประชาชนเองบ้างค่ะหัวหน้าคะจากการลงพื้นที่ประชาชนเขามีการเตรียมแผนและก็รับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือว่าประชาชนเนี่ยเขา ในเขตจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะคะคือเขาจะรู้นะคะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยต้องระบายน้ำเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วน้ำก็จะไหลเข้าท่วมพื้นที่เนี่ยเพราะว่าตรงนี้เรา
ค่ะ ค่ะ
ได้มีการทำข้อมูลไว้หมดทุกอย่างแล้วนะคะว่าถ้าระบายน้ำ 1,800 เข้าพื้นที่ไหนบ้างระบายน้ำ 1,900 2,000 เข้าพื้นที่ไหนบ้างชุมชนไหนบ้างหมู่ใดบ้าง
อืม
ข้อมูลตรงนี้เรามีเรียบร้อยหมดแล้วนะคะซึ่งประชาชนเนี่ยเขาก็จะรู้นะคะเขาก็จะมีการเตรียมการแล้วว่า
ค่ะ
ระบายน้ำเท่านี้แล้วเนาะเขาจะมีการขนของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็มีการยานะคะยาเรือนะคะยาแนวเรือซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ลงพื้นที่ไปนะคะก็ชาวบ้านก็บอกว่ายาแนวเรือเนี่ยย้ายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะเขาก็แซวนะคะแซวกับเจ้าหน้าที่ว่าพร้อมใช้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือเขาเป็นประชาชนที่อยู่ริมน้ำนะคะเขาก็เหมือนกับว่ารู้แล้วก็มีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะและที่สำคัญเราก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งช่องทางข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนในพื้นที่จะรับทราบข้อมูลของน้ำแล้วก็สถานการณ์น้ำจากที่ไหนได้บ้างคะหัวหน้าคะ
ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะมีการแจ้งเตือนมีการประชาสัมพันธ์เนี่ยผ่านเสียงตามสายผ่านหอกระจายข่าวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะของอำเภอต่างๆเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะคะก็จะทำเป็นโทรสารนะคะแจ้งเตือนให้อำเภอนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบตลอดเลยค่ะ
อืม ค่ะซึ่งตอนนี้จังหวัดสิงห์บุรียังมีกังวลใจในเรื่องอะไรอีกบ้างไหมคะที่ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์น้ำ
ค่ะซึ่งถ้าระบายน้ำแบบนี้นะคะก็คือระบายน้ำในลักษณะอย่างเงี้ย 1,899 หรือว่าไม่เกิน 2,000 น่ะจังหวัดสิงห์บุรีเองก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะน่าจะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบเพียงแค่เล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือการรับมือนะคะ เรามาพูดถึงการเยียวยาค่ะหลังจากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมแล้วน้ำลดแล้วเรามีแผนรับมือหรือ แก้ไขยังไงต่อไปแล้วก็เยียวยาประชาชนยังไงต่อไปบ้างคะ
อ๋อค่ะในเรื่องของการที่จะเยียวยานะคะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะคะหลังจากที่ว่าน้ำท่วมแล้วนะคะก็จะมีการใช้จ่ายนะคะของที่เขาเรียกว่าเงินทดลองราชการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการฟื้นฟูหลังเกิดภัยนะคะโดยใช้เงินทดลองราชการตามหลักเกณฑ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางอปทนะคะหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีการสำรวจความเสียหายนะคะของบ้านเรือนประชาชนต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะผ่านมาทางอำเภอนะคะและอำเภอเนี่ยก็จะส่งเข้ามานะคะเพื่อขอใช้เงินทดลองราชการนะคะกับทางจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีในเรื่องของด้านการดำรงชีพนะคะก็คือค่าใช้จ่ายซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำนะคะแล้วก็ในกรณีที่มีผู้บาดเจ็บนะคะเราก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะคะค่าจัดการศพต่างๆนะคะมีในเรื่องของค่าเครื่องนอนค่าเครื่องครัวแล้วก็ในส่วนของการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะทั้งหมดก็เป็นประเด็นแผนรับ
อันนี้ก็จะเป็น
มือของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะทิ้งท้ายค่ะหัวหน้าคะฝากถึงประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเกิดภัยน้ำท่วมหน่อยนะคะว่าเขาจะต้องรับมืออย่างไรแล้วก็
ค่ะ
วางแผนในการ รับมือสถานการณ์อย่างไรคะ
อ๋อค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะตอนนี้นะคะจังหวัดสิงห์บุรีเองเนี่ยในบริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็ มีเขื่อนนะคะป้องกันน้ำท่วมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เกือบเต็มทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบถ้าเกิดว่าเกิดอุทกภัยปี67นะคะนี่ก็อาจจะได้รับผลกระทบน้อยลงนะคะแล้วก็ประชาชนเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือ ตามที่ เราได้เคย ได้มีการฝึกซ้อมนะคะเพราะว่าสำนักงานปภ.เองเนี่ยก็จะทำการซ้อมแผนอุทกภัยนะคะกันอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ในส่วนของโครงการต่างๆที่สำนักงานปภ.ทำเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโครงการแจ้งเตือนต่างๆนะคะให้ประชาชนเนี่ยได้มีการเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็รับมือกับสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยซึ่งปีนี้เราก็ได้ทำโครงการไปหลายครั้งแล้วค่ะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้
ค่ะ
สำนักงานประกันสังคม
รับทราบแล้วก็จะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะคะเวลาที่เกิดสถานการณ์อุทกภัยค่ะ
ที่ประโยชน์เพื่อดูแล โรคหยุดหายใจขณะหลับซึ่งเป็นโรคที่มีความผิดปกติอย่างหนึ่งของการหายใจ
ค่ะ นี่ก็เป็นแผนรับมือของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะขอบคุณค่ะหัวหน้าฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการปภ.
จะเกิดขึ้นระหว่างนอนหลับ และจะส่งผลต่อ ประจำวันและเกิดความผิดปกติอื่นๆกับร่างกาย
สิงห์บุรีนะคะ คุณรัฐศร
จนอาจทำให้เสียชีวิตได้ปัจจุบันสามารถเข้ารับการ
วงสมพงศ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
รักษาได้ในสถานพยาบาลตามสิทธิ์โดยการใช้เครื่องอุปกรณ์อัดอากาศขณะหายใจเข้าหรือ CPAP โดยเครื่อง
ค่ะ ก็นี่เป็นแผนทั้งหมดนะคะที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำนะคะ
CPAP เป็นวิธีการรักษาหนึ่ง
รวมถึงความช่วยเหลือต่างๆนะคะที่
ที่ไม่ต้องผ่าตัดแต่จะใช้วิธีการอัดอากาศขณะหายใจเข้าไปในทางเดินหายใจช่วยกระตุ้นระบบรีเฟล็กซ์ทำให้ความตึงตัวของกล้ามเนื้อและระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้น
จะลงไปช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำค่ะ เราไปดูที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
โดยเฉพาะการทำงานของหัวใจ
มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและปัญหาอุทกภัยพร้อมมีการมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
และความดันเลือดดีขึ้น รวมทั้งจะช่วยให้ผู้ป่วยมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นเดียวกับนายวงศพัฒน์ล้อสินทรัพย์อายุ 48 ปีเป็นผู้ประกันตนมาตรา
นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้มีการลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและปัญหาอุทกภัย
39 ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีได้รับสิทธิการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์นเพื่อรักษาอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับ
รวมถึงมีการมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะโดยมีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เครื่อง
รวมถึงผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร
CPAP นะ เราก็ตกใจ
และสหกรณ์ค่ะเข้าร่วมลงพื้นที่ณโรงเรียนชุมชนบ้านกู่ป่าเป้าประชานุเคราะห์นะคะ
แพงมากเลยนะแล้วอย่างเราเนี้ย จะได้หรอหมอบอกว่า อ๋อตอนนี้ ไม่ต้องห่วงเพราะว่า
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าและหมู่บ้านแม่ปูนล่างอยู่ในพื้นที่หมู่ที่
ทางประกันสังคมเนี่ย เขาให้สิทธิ์ ผู้ประกันตนในการใช้เครื่องนี้อยู่แล้ว
9 จังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็เลยโล่งอกสบายใจ
ทั้งนี้นะคะจากสถานการณ์ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน
ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะ
2567 ที่ผ่านมาค่ะมีปริมาณฝน
ฝากถึงผู้ประกันตนทุกท่านนะครับที่
ตกอย่างต่อเนื่อง
กำลังจะออกจากงาน
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
แล้ว ภายใน 6 เดือนนับจากวันที่ออกจากงานครับผมค่าไปต่อ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจึงมีการระดมเครื่องจักรเครื่องมือเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบพร้อมกับมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำในระยะยาวค่ะโดยมีการวางแผนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ปูนหลวง
สังคม ต่างด้าวนะครับผมเพราะว่า สิทธิ์ในการรักษา มันดีที่สุดแล้วก็เลย พอน้องจนปัจจุบันนี้เรื่อย แล้วการรักษาเนี่ยรู้สึก
ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายซึ่งจะมีพื้นที่รับประโยชน์ถึง 22,000 ไร่ค่ะและการวางแผนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่โถน้อยตำบลแม่เจดีใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะที่จะมีพื้นที่รับประโยชน์ 2,000 ไร่เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะกรมชลประทานก็ได้มีการพัฒนาพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องทั้งการก่อสร้างประตูระบายน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนอกจากนี้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้มีการเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อเข้าช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบของกระทรวงการคลังและเตรียมจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์สัตว์และมาตรการช่วยเหลือต่างๆเข้าสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรภายหลังน้ำลดค่ะ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่
ค่ะ และในพื้นที่นนทบุรีเองค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการเฝ้าระวังแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นในระดับสูงขึ้นค่ะ
ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็ว ง่าย ครบ จบทุกเรื่องรัฐ
ในเรื่องนี้เองนะคะนายพิรมชุมนุมค่ะในอำเภอปากเกร็ดนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมร่วมกับคนในพื้นที่นะคะ
ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียวง่ายจบ ครบทุกช่วงวัย
ช่วยเหลือ
โหลดเลย
เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งเปิดจุดเสี่ยงต่างๆไม่ให้เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐและสภาดิจิทัล องค์การมหาชน
อย่างกับภาพที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ถ้าเป็นผม คุณจะเลือกอะไร
ค่ะและทั้งหมดก็เป็น
ระหว่างถูกต้องและถูกใจ
สถานการณ์น้ำนะคะในพื้นที่
โอกาสบางอย่าง อาจต้องแลกมาด้วยความต้องตายตัว
ภาคกลางรวมถึงภาคเหนือนะคะช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะหมดเวลาลงแล้วสวัสดีค่ะ
คนไร้จิตสำนึก แต่ไม่ใช่แค่ผมหรอกที่ต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้ จากเรื่องเล็กๆ บางครั้งเรื่องใหญ่ๆ ที่มัน คือพลังสำคัญให้โลก
ช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย ขายของก็ไม่มีคนซื้อเลย ทุนก็หายกำไรก็หด เฮ้ย รับจ้างเปิดบัญชีม้า มีค่าตอบแทนตั้ง10,000 บาทแน่ เดี๋ยวจะลองทักไปดูสิ
ทำอะไรอะลูกหมูก้มหน้าก้มตาดูอะไรใหญ่เลย
นี่ไง เรากำลังหารายได้เสริมเนี่ย มีคนรับจ้างให้เปิดบัญชี ได้เงิน ตอบแทนตั้ง10,000 บาทเนี่ย
ฮะ อะไรนะเปิดบัญชีหยุดก่อนเลยนะ มันอันตรายมากเลยนะ ไปดูกันว่ามันอันตรายยังไงกันครับ
มิจฉาชีพจะใช้กลลวงเพื่อให้คนมาเปิดบัญชีม้าเพื่อกระทำความผิด ความผิดที่เกี่ยวกับการฉ้อโกง การพนัน ยาเสพติด และความผิดอื่น ๆ โดยใช้การโอนเงินส่งต่อกันเป็นทอด ๆ จากอีกหนึ่งบัญชีสู่อีกหนึ่งบัญชี อาจมีการส่งต่อมากกว่า 4-5 บัญชี เพื่อป้องกันตัวเองจากการตรวจสอบของตำรวจ หรือการถูกอายัดเงิน เมื่อบัญชีนั้นถูกตรวจสอบเจ้าของบัญชีม้าหรือเบอร์ม้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอ๊ะ ก่อนเชื่อ
รู้ทันสื่อ
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ